สวัสดีค่ะ Who Guardian Tarot วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วกับ อี พี ที่สิบเจ็ด ใครกันพร่ำเพ้อละเมอหา อยากรู้อยากรู้ เรามาเจอกันใน อี พี นี้ สิบเจ็ด แล้วนะ อยู่กันมาพักใหญ่ๆแล้ว ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวฝากหัวใจไว้เหมือนเดิมนะจ๊ะ การเลือก Pick a Deck ของเราเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เล่นเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงใจนะคะ คอมเมนต์กันด้วยความสุภาพ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เขาด้วยนะ วันนี้เรามากับตัวเลือกสามตัวนะคะ ตามนี้เลย ตัวที่หนึ่ง อันนี้ที่หนึ่งนะ อันนี้ตัวที่สอง และอันนี้ตัวที่สามกับหัวข้อ ใครกันพร่ำเพ้อละเมอหา อยากรู้อยากรู้ลักษณะท่าทางเป็นอย่างไรเนาะ เรามาลุยกันเลย โอเคค่ะ เรามาเริ่มกับกล้องที่หนึ่ง กล้องนี้เหมือนเดิม เหมือนคลิปที่แล้วเลยเนาะ กล้องที่หนึ่ง โอเค ทีนี้เรามาดูค่ะ ว่าใครกันหนอที่พร่ำเพ้อละเมอหาคนเลือกกองที่หนึ่งเนี่ย เขามีลักษณะท่าทางอย่างไรเนาะ เขาเป็นใครเนาะ เขามาจากไหน เราเล่นอะไรเนี่ย เอาอีกแล้ว ใครกัน ใครนะ ใครนะ นั่นอะไร เอ๊ะ นั่นอะไร โอเค เลยค่ะ King of Cup มาซะ Five of Swords Six of Cups Three of Pentacles Justice ใครกัน ใครกันที่พร่ำเพ้อละเมอหาคุณกองที่หนึ่ง เป็นคนที่มีอายุเยอะกว่านะคะ เป็นอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ถ้าไม่ใช่ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็จะ อาจจะอยู่คนละจังหวัดนะคะ มีการสื่อสารผ่านโลกออนไลน์โลกโซเชียลซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ เป็นคนที่พร่ำเรอเป็นห่วงนะคะ ละเมอหาอย่างรุนแรงว่าเป็นไงสบายดีหรือเปล่า คุณเป็นยังไงบ้าง อะไรแบบนี้นะคะ มีความเป็นอีโก้สูง ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยจานะคะ ลักษณะท่าทางนะคะ อาจจะอายุเยอะกว่าคุณนะคะ แต่ทำตัวนิสัยเด็กๆ ชอบแบบอ้อนขอความรักอะไรเงี้ย ทำตัวงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเนี่ย บางทีจนคุณอาจจะแบบเฮ้ยรำคาญอะไรนักหนาเนี่ย อะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่มีลักษณะตามนี้นะคะ เขาพร่ำเพ้อละเมอหาคุณมากๆนะจ๊ะ คิดถึงแหละเป็นห่วงประมาณนี้เนาะ อยากให้ คือเป็นห่วงนะ ไม่ค่อยพูด แต่มีความใส่ใจ รู้แหละว่าคุณตื่นเวลาเนี้ย ก็จะส่งสัญลักษณ์สัญลักษณ์อะไรมาสติกเกอร์อย่างเงี้ย มาหา แต่ไม่พูดนะ ไม่พูด อีโก้สูง เพราะอีโก้สูง คือไม่ได้ไม่ได้ ฉันจะมาแบบ คือทำตัวเหมือนเด็กอะค่ะ อ้อนงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนะ แต่ พอบอกว่าถามว่ารักไหม ยกตัวอย่างนะ รักไหม รักไหม หึ รักอะไร วุ่นวายอะ น่ารำคาญถามอยู่ได้ รักไหม รักไหม อะไรอะ อะไรเงี้ย บทอยากอ้อนก็อ้อนค่ะ ผีเข้าผีออก อารมณ์สองขั้วไบโพล่า อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ก็คือ เป็นคนที่ไม่ได้อยู่ข้างๆไกลกันเท่าไหร่เนาะ อาจจะมีในเรื่องราวของการเดินทางสื่อสารผ่านโลกออนไลน์ โลกโซเชียลซะส่วนใหญ่อะนะคะ ก็มีความอ้อนเงี้ย จะต้องทำหน้าตาอ้อนวอนร้องขอความรักนะ แล้วก็นะคะ คนคนนี้นะ จะมี เอ่อ ถ้าสูงอายุกว่าคุณอะอายุเยอะกว่าคุณ สูงอายุมาเลยเชียวแก่ใช่ เอ่อ ถ้าอายุเยอะกว่าคุณนะนะคะ เขาก็จะมีความเป็นเด็กค่อนข้างสูง อืม ทุกเรื่องทุกราวก็อยากให้คุณจัดการให้อะไรเงี้ย ก็ปรึกษาคุณตลอดคุยอิ อยากหาเรื่องคุยอ่ะ เออ หาเรื่องคุยคุยไปเรื่อยอ่ะ แต่ไม่ได้คุยเรื่องความรัก อืม ก็เลยทำให้คุณน่ะ แบบรู้สึกว่า กังวลจ้ะ รักปะวะ คุยกับเรารักปะเนี่ย คุยกันทุกวันเป็นห่วงอะไรเงี้ย รักปะ หรือเราคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณก็จะแบบคิดเครียดวิตกกังวลนะคะ ว่ารักไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คิดไปเองไหมอะไรเงี้ย ลองย้อนไปดู อี พี อื่นๆได้นะ <laughs> เผื่อเผื่อเผื่อนะคะ ก็สรุปนะคะ คนจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย เป็นคนที่แบบว่า พูดตรงๆอะ แต่ไม่ได้พูดว่าเรื่องความรักนะ พูดเรื่องอื่นซะส่วนมาก อีโก้สูงอะค่ะ ปากหนักปากหน่วงเนาะ คุณให้ลองสังเกตดูนะคะ คนนี้นะคะ สไตล์ประมาณนี้นะ ถ้าคุณมี คุณคิดไว้หลายประเด็นนะนะคะ ว่าเป็นใคร ก็ลองนึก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 ดูนะ เผื่อบางทีนะคะ ลูกดวงของบ้าน Owl Guardian Tarot อาจจะแบบเสน่ห์แรงเพลวๆอะไรอย่างงี้ คิดนะ คิดนะ ลองคิดดูว่าเป็นใครนะคะ อื้อ อีฉอ เหมือนไส้ออร่าความสวย <laughs> โอเคค่ะ คนกองที่หนึ่งจบแล้วนะจ๊ะ เจอกับคนกองที่สองได้เลย ต่อไปนะคะ คุณกองที่สองนะคะ กับตัวนี้ถูกปะ เดี๋ยวแป๊บนึงเขาดูก่อน เดี๋ยวเขาสับสน โอเคถูก อันนี้คุณกองที่สองนะคะ ไม่ซูมสิ เอ๊ะ จะทะเลาะกันกับกล้องอีกเนี่ย โอเค เรามาดูกันกับ อี พี ที่สิบเจ็ด ใครกันพร่ำเพ้อละเมอหาคุณ เขาคนนั้นมีลักษณะยังไงไพ่ตกจริงๆ โอเค เรามาดูกันนะคะ Six of Swords Justice Eight of Wands อาจจะมีเสียงรอบข้างรบกวนดังนิดนึงนะคะ เพราะช่วงเย็นเนาะ Eight of Cups เป็นคนเรื่อยๆ เอื่อยๆ นิ่งๆ ไม่ค่อยสนใจเราเนาะ Page of Wands โอเค เอาละค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะ ใครกันที่ล่ำพัดล่ำล่ำ ทุบปาก ใครกันที่พร่ำเพ้อละเมอหาคุณลักษณะท่าทางเขานะคะ จะดูเป็นผู้ใหญ่ หรือถ้าเด็กก็จะดูเป็นผู้ใหญ่ ทรงจะเนียบๆนิดนึง หน้าที่การงานก็จะแบบว่าโอเคโอเคนิดนึง หน้าที่การงานน่าจะดีกว่าคุณนะคะ โดดเด่นกว่าคุณ ไม่ใช่ดีกว่าคุณ น่าจะอยู่ใกล้ๆตัวคุณประมาณนี้นะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์เลยแหละ แต่เขานิ่งๆ ไม่สนใจคุณเพราะขี้เก๊ก ประมาณนี้เลย ขี้เก๊ก อะไรอย่างนี้ นะ เขาจะเป็นคนที่ฉลาดดูมีเสน่ห์นะคะ สนใจในตัวคุณอยู่ พร่ำเพรื่อละเมอหาเลย ประมาณว่าผู้หญิงคนนี้ เฮ้ยน่ารักว่าอะไรอย่างเงี้ย อยากจีบนะ แต่ไม่อะ ยัง ยังไม่ดีกว่า ขอดูก่อน ดูทรงไปก่อน เก็บทรงไม่ค่อยอยู่ มันเป็นยังไง เป็นยังไง อะไรอย่างนี้ แล้วเดี๋ยว ก็คือตัวคุณน่ะ ก็รู้แหละ ว่าเขาน่าจะแอบมองคุณอยู่นะคะ มันก็จะกิ๊กกักนิดนึง แต่เขาทำเป็นนิ่งอ่ะ เพราะขี้เก๊ก ไม่ค่อยสนใจอะค่ะ เรื่อยๆเอื่อยๆ แล้วก็พร่ำเพลือ พร่ำเพลือนะ เขาก็จะดุดุนิดนึง ดูแบบว่า คือ ถ้าเด็กกว่าก็จะดูมีอายุกว่า แต่ถ้าเป็นคนมีอายุก็คือทรงเสน่ห์ จะยกตัวอย่างใครดีอะ ยกไม่ออกเลยทีเดียว ค่ะ ลักษณะท่าทางก็จะประมาณนี้ เขาก็จะมีเสน่ห์มากกว่าคุณ หน้าที่การงานก็จะดีอะนะคะ เขาเป็นคนที่แบบว่าหน้าที่การงานนี่คือดีกว่าคุณนะ ทรงดุนะ มีเสน่ห์ ถ้าเด็กกว่าก็คือ มาดดี มาดดีมีใช้ไปกว่าครึ่งเนาะแต่งตัวดีนะคะตัวนี้หอมน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ย พลังงานโดยรวมนะคะอย่าคิดมากนะมันสามารถกลับกันได้ แอล จี บี ที คิว ดูได้หมดเลยนะคะลักษณะท่าทางประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเวลาที่เขาพ้นจากงานไปนะคะเขาก็จะเหมือนเด็กเลยเหมือนเด็กคนหนึ่งนะขี้เล่นสนุกสนานแล้วก็ขี้เกียจจ้ะ คือทำงานเหนื่อยแล้วเนาะดึกแล้วอะไรอย่างเงี้ยทรงอารมณ์แบบคนที่เป็นแบบว่า อ่า มานักธุรกิจนิดเนตเก๊กหน่อยๆอย่างเงี้ย เออสไตล์ประมาณนี้อะเราย่าว่ารู้แหละคุณรู้แหละว่าเป็นใครเขาจะมีนะความน่ารักน่าเอ็นดูอยู่ในที่ทำงานด้วยนะ คือแบบว่า โกโก้เปิ่นๆก็มีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะให้ไปสังเกตดูนะคะว่าคนนั้นนะระเมอพร่ำเพรื่อถึงคุณหรือเปล่าสังเกตนะไม่ใช่พุ่งเข้าใส่เขาเดี๋ยวเขากลัว <laughs> โอเคค่ะสำหรับคุณกองที่สองลักษณะท่าทางเขาเป็นประมาณนี้นะคะ เนาะที่แอบส่องแอบมองนะ ยินดีด้วยค่ะแล้วก็ต่อกันคนกองที่สามก็เริ่มพูดวกไปวนมาละ ค่ะเรามาต่อกันกับคนกองที่สามนะคะกับกองนี้เนาะ กับหัวข้อใครกันที่ พร่ำเพ้อละเมอหา ใครกันที่พร่ำเพ้อละเมอหา คนกองที่สามเรามาดูลักษณะท่าทางเขาค่ะลักษณะเขาเป็นอย่างไรลักษณะนะแต่เองพลังงานเป็นพลังงานโดยรวมนะคะอย่าไปพุ่งใส่เขาละ <laughs> ถ้ารู้ว่าเป็นใครไม่เอาไม่เอาเรามาดูกันสนุกเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงใจนะจ๊ะ โอเคลุย King of Wands คนมีอายุเหรอจ๊ะ นิ่งๆทำเป็นไม่สนใจ Wheel of Fortune อ้าวไม่ใช่แล้วสิ Justice เฮ้ยออกทุกกองเลย เอ๊ยยังไงเนี่ยเขานี่ energy ออกมา <laughs> ประมาณนี้ทุกกองเลยจริงๆวันนี้ King of Pentacles และใบสุดท้าย The Star ว้า ขี้อายซะด้วยเนี่ย โอเคค่ะสำหรับคนที่ พร่ำเพ้อละเมอหาคุณกองที่สามนะคะย่ามองได้สองประเด็นนะคนกองนี้ประเด็นแรกนะเป็นคนเก่าเลยน่าจะเป็นแฟนเก่าอะ <laughs> ที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่านะคะมีความดื้อดึงดึงดัน อยากจะขอดึงดัน อ่ะใช่ไหม <laughs> เขาลองไม่ถูก จ้ะมีความสันโดษนะคะรักความยุติธรรมนะแล้วก็มีความดุดันในตัวเองนะคะอายุค่อนข้างเยอะกว่าด้วยนะคะหรือถ้าเด็กกว่าเนี่ยก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณนะคะเนาะก็จะเป็นคนเก่านะที่ โชคชะตาหมุนเวียนเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนมาให้พบให้เจออาจจะเพิ่งพบเพิ่งเจอเลยทำให้คิดถึงและพร่ำเพ้อหาว่าเอ๊ะฉันคิดถึงแฟนเก่าฉันจังเลย อาจจะไปเห็นคุณในโลกโซเชียลโพสอะไรมีความสุขอุ๊ยฉันเสียดายฉันอยากกลับมาพบมาเจอคิดถึงประมาณนี้เพราะคน คิดถึงต่อไปฉันจะ move on สวยสดและรวยมากมีความสุขในชีวิต จ้ะ ไป อะไรอย่างนี้อย่านะคะอย่านะคะ <laughs> โอเคค่ะถ้าสำหรับคนโสดคนที่ไม่มีประเด็นใดๆทั้งสิ้นหรือคนที่กำลังดูอยู่นะว่าใครพร่ำเพ้อระเมอหาคุณนะจริงๆเหมาะกับคนโสดนะหัวข้อกองนี้ ค่ะเป็นผู้ใหญ่กว่า เป็นคนที่มีเหตุผล สูงมาก ก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีอำนาจในการตัดสินใจในหลายๆเรื่องนะคะแล้วก็เป็นคนตรงๆนะแต่รักสันโดษแต่ก็มีความอ้อนความแบบ นะ ความอ้อนน่ะอยู่ในตัวเองด้วยนะคะเคยไปกินข้าวด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะก็ยังไงนะคะคนกองนี้นะ คนที่พร่ำเพรื่อละเมอหาก็ลักษณะก็จะประมาณนี้เลยเป็นคนสันโดษนะอยากแบบ เขาคิดว่าคุณน่ะ เป็นดวงดาวให้เขาเลยเนี่ยดวงดาวนะอยากอ้อนอยากขอแต่ก็ขี้อายนะก็คิดอยู่ว่าอยากอยากอยากเข้ามาคุยด้วยแต่ก็แบบเฮ้ยจะทำยังไงดีวะ กลัวคุณแบบไม่อยากคุยอ่ะ เออให้คุณสังเกตนะคนจะสไตล์เนี้ยพยายามจะคุยกับคุณหลายครั้งแล้วแต่ก็แบบไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะเออก็ไม่รู้จะทำยังไงดีอย่างเงี้ยคุณ คุณจะให้โอกาสเขาคุยหรือเปล่าแล้วก็รวมถึงคนเก่าด้วยนะอยากกลับมาอ้อนอยากกลับมาขอคืนดีนะเนี่ยนะเขาจะมีความโหยหาคุณในรักมากเลยอยากอ้อนอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมเห็นคุณแบบสวยและรวยมากอะไรอย่างนี้สดสวยมีความสุข อ่ะก็อยากกลับมาขอคืนดีมาหงอ ชี้ ฉันไม่สนตัดจบมีความสุขในตัวเองให้มากๆนะคะยินดีด้วยกับคุณกองที่สามนะคะกับสไตล์และลักษณะของคนที่แอบเพ้อละเมอหาคุณนะคะวันนี้เราไปแล้วบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เขาด้วยนะอย่าบอกให้เจ๊อะ <laughs>